ในน้ำมันแห้ง อยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้นก่อน ผลงานหลังแรก โอ้ อะไรวะตุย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 ออกวิ่งนั่นนะ ฮะปลาเหรอ
ไม่ปลาแกไหลวะ
ได้เว้ย
ตัวใหญ่ ต้องฝนถามหาแล้วนะเว้ย
เออก็ไม่ให้มันซะ
โอ้หลายตัววะ
เออ เดี๋ยวค่อยไปเทดู
โอ้เต็มว่ะ
นี่แหละเหยื่อไส้เดือนสุดยอดสุดแล้ว ให้เขาก็บัก สีลาลมก็ให้นะเอาบารมี
ดูอารมณ์ก่อน
อืม
มาคุยกับกูก่อนเมื่อวานก็ถาม
เอ้ยมันไม่กล้าหรอก
เมื่อวานก็ถาม
เออมันมันก็ไม่กล้าหรอก หลังที่สอง
ใส่ตัวนี้มันหมด
เบา เอาเหมือนได้เว้ย
ตัวนี้
เออก็ยังดี สองหลังหำยังบดัง นี่แหละเพราะว่าเหยื่อฐานไส้เดือนสับเนี่ย ไปดูหลังต่อไป อ้าวคุณเอาใส่ไว้ตรงนี้ หลังที่สาม โอ้หลังนี้ไม่มีตัว
อืม
เบา ดูยกก็รู้เลย น่าจะหมดแล้วสารเนี้ย น่าจะเกลี้ยง ไปดูหลังนู้นอีกหลัง
สองหลังด้วย
อืม ดักปลาไหลเหยื่อไส้เดือนสับ อ้าวมีตัวเว้ย มี
ที่หรือที่ดินวะ
เฮ้ มีไหม
โอ้ตัวเล็กว่ะ
เออช่างมัน ไว้สมทบกัน ไปหลังสุดท้าย หลังที่ห้าหลังสุดท้าย หลังนี้ตัวใหญ่ ถ้าเข้าอะ ลงยากอะเมื่อวานกูมาเกือบลื่นลงไอ้ฮะ ถ้าไปดักมุมทางนู้นนะได้กูว่าเต็มเลยเนี่ย หลังที่ห้าดักปลาไหลเหยื่อไส้เดือน อ้าวมีเว้ย แต่ในตัวไม่พอใหญ่แล้วเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้
อืม ต้องย้ายมุมฝั่งนี้แต่มันลงไม่ได้ไง เออไปเดี๋ยวค่อยไปเทดูผลงาน โอเคอยู่
โอ้อันแรกก็ได้แล้วหนึ่งตัว
หลังแรกหนึ่งตัว
อันนี้ตัว มีข้าวอยู่นะ
อ่ะ
หนึ่งตัว
หลังสอง
โคตรตัวใหญ่
หนึ่งตัว
อ้าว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  ปล่อยมันถูกต้อง
เอาเดี๋ยวมัน วิ่งหนีนะมึง
ไหนฮึกอยู่อ่ะ แต่มันถึงบ่ฮึกเด้อ
หลังสาม หนึ่งตัว
เอาแล้วมันไปไหนล่ะ
นู่นน่ะ
โอเคสองตัว
อืมหนักขี้ดินกู
สามมือ
หลักสี่
โอ้สามตัว
โอ้ โหนี่ตัวนี้หลังที่สี่
หมดแล้วตอนนี้ไม่ถูก
เอาเทเลยเทเลยเทเลย
ไม่ถูก
ที่ห้าไม่ได้ตัวหลังนั้นน่ะหลังที่ริมแหละ
เอาเอาดูแล้วมันไปไหนแล้วตอนนั้นน่ะ
เอา ผลงานวันนี้
จับใส่ห้างคือเก่า
เดี๋ยว
หัวหน้าอยู่นะ